สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2564 ของชาวราศีกุมภ์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 12 มีนาคมนะคะ อาจารย์แจ้งไว้ก่อนนะว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วงกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องอาจารย์ด้วยนะคะ ใครชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์ได้เลย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง Line ID ที่ขึ้นอยู่ทางมุมด้านซ้ายนี้นะคะ หรือค้นหาได้จากเบอร์โทรศัพท์ 0869990483 ได้เลยนะสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะดวงในช่วงเดือนตุลานี้ของชาวราศีกุมภ์นะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรก Six of Swords นะ อาจารย์มองชาวราศีกุมภ์ช่วงเดือนตุลานี้จะมีเรื่องของการเดินทาง การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องเนอะ ช่วงนี้ชาวราศีกุมภ์นะคะ คุณจะรู้สึกอึดอัดกับสถานการณ์หลายสิ่งอย่างอยู่บ้างนะคะนะเรียกว่า มันก็ไม่ถึงกับว่ามันจะพีคสักทีเดียวคุณน่าจะพ้นจุดพีคของปัญหามาแล้วนะคะ หลังจากนี้ไปเนี่ยสถานการณ์หลายหลายสิ่งมันเริ่มคลี่คลายแล้วแหละเพียงแต่ว่ามันจะค่อนข้างช้าๆนิดนึงนะ คุณต้องทำใจคุณต้องอดทนนะคะนะเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีทางไปของมันเองอะค่ะนะคุณไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากนะคะทำใจให้สบายๆดีกว่า ระยะนี้นะคะ ชาวราศีกุมภ์อาจจะมีภัยทางน้ำนะคะ หรือว่าไปไหนมาไหนมันจะติดน้ำติดฝนอย่างเงี้ยอยู่แทบจะตลอดเวลาเลยนะคะ ดังนั้นรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพกระดุมพระนะคะ เรื่องของการเงิน Two of Wands นะคะ เรื่องของเงินทองทองอาจารย์มองว่าคุณอาจจะมีรายได้ประเภทที่แบบรายได้มีรายได้ประจำแล้วก็มีรายได้เสริม หรือว่ามีอาชีพแบบอย่างน้อย2ทาง3ทางเป็นต้นไปนะคะ หรือว่าระยะนี้อาจจะมีคนมาชวนเข้าหุ้นลงทุนทำนู่นทำนี่อะไรกันเล็กๆน้อยๆกันแบบกับเพื่อนฝูงหรือกับแฟนนะคะ ต่อมานะสำหรับในภพสหัชชะนะคะ เพื่อนฝูงสังคมรอบข้างนะคะ สังคมรอบตัวคุณคุณได้ไพ่ Tower ช่วงนี้ชาวราศีกุมภ์นะคะอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งนะคะนะหรือว่าแตกหักกับมิตรภาพกับเพื่อนฝูงหรือกับคนใกล้ชิดขึ้นมาได้นะคะนะเรียกว่าสถานการณ์มันจะค่อนข้างเปราะบางเลยทีเดียว จากวันหนึ่งแบบเอ้ยยังคุยกันอยู่ดีๆ อีกวันหนึ่งมันเลิกคบกันแล้วไม่มองหน้ากันแล้วอ่ะเป็นแบบนั้นไปเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะตักเตือน พี่ๆน้องๆคนใกล้ชิดด้วยว่าให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะ ต่อมาไพ่ในภพพันธุนะคะ บ้านช่องห้องหออสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายนะคะ รวมไปถึงที่อยู่อาศัยแล้วก็เรื่องของยานพาหนะนะคะ Ten of Cups นะคะ ดูเหมือนว่าต้องเตือนชาวราศีกุมนะคะไพ่ธาตุน้ำขึ้นมาแบบนี้ ระวังน้ำท่วมบ้านนะคะ หรือว่าต่อให้คุณอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยก็ระวังแบบหลังคารั่วนะคะ ระวังแบบ ก๊อกน้ำเสียน้ำนองพื้นเต็มบ้านนะคะ น้ำรั่วนะคะนะหรือว่าแบบอยู่ๆมิเตอร์เป็นอะไรก็ไม่รู้แม่งวิ่งเร็วเหลือเกินแม้ทั้งที่ไม่ได้ใช้น้ำเลยนะคะนะแล้วก็ระยะนี้นะคะ คุณจะค่อนข้าง happy มีความสุขกับครอบครัว หรือว่าการอยู่อาศัยภายในบ้านนะคะ ต่อมาไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่ The World นะคะ ดูเหมือนว่าใครที่มีบุตรหลานบริวารระยะนี้ก็จะมีเรื่องของการวางแผนเรื่องของการเรียนต่อต่างประเทศนะคะ เดินทางไปเมืองนอกนะคะนะ ใครที่เรียกว่าช่วงนี้ลูกลูกหลานๆไม่รู้จะเรียนด้านไหนดีนะคะ ระยะนี้แนะนำให้เรียนภาษาไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะ โอเค ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ Page of Cups นะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีกุมสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาหรือว่าสิ่งที่ต้องระวังของคุณเนี่ย จะเป็นในเรื่องของอารมณ์และความอ่อนไหวที่ช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะมีมากเกินไปมากเป็นพิเศษ เวลาใครมาทำอะไรดีๆกับเรานะคะ ทักมาแบบคุยมุ้งมิ้งนะคะ กับเราเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาจะชอบเรานะ บางทีคุณก็ต้องแบบอย่าไปดูหนังเกาหลีหนังอะไรละครไทยอะไรมากเกินไปนะค่ะ คือเขาก็อาจจะแค่แบบรักษามารยาทนะคะอย่าอ่อนไหวไปกับว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เขาเองเขาอาจไม่ได้แบบตั้งใจจะทำให้เรารู้สึกแบบรู้สึกอ่อนไหวหรอกนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ Nine of Cups นะคะ ไพ่มันเสริมกันเลยอะบอกตรงนะคะสองใบนี้นี่มีความใกล้เคียงกันตรงที่เป็นเรื่องของอารมณ์ที่อ่อนไหวนะคะ คนโสดนะคะจะมีคนมาให้คุณชอบนะคะ แถมจะเป็นคนที่แบบเขาจะเอาอกเอาใจแล้วก็มีมารยาทแล้วก็ดูแลคุณดีมากๆนะคะ อย่าเพิ่งเอาใจลงไปเล่นเล่นมากนะคะ คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างนิสัยดีนิสัยน่ารักอยู่แล้วนะ ถ้าอยากจะเรียนรู้กันหรือว่าอยากจะแบบว่าให้ความสัมพันธ์พัฒนามากกว่านี้ ค่อยๆเริ่มต้นนะคะ ค่อยๆคุยไปนะคะ คุณอย่าเพิ่งแบบเอาใจลงไปถาโถมเต็มที่นะ ไม่งั้นเดี๋ยวติด friend zone หรือว่าแบบ คุยกันมองหน้ากันทีหลังมันจะลำบากนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะ Nine of Cups นะคะ อันนี้บรรยากาศจะค่อนข้างดีขึ้นมานิดนึงนะคะ แฟนเราหรือว่าทั้งตัวของเราเองเนี่ยจะมีการแบบ set mood โรแมนติกขึ้นในบ้านในครอบครัวหรือว่าพยายามสรรหาช่วงเวลาดีๆกับของกันและกันนะคะนะ มีโอกาสที่คุณอาจจะได้ของขวัญของฝากหรือว่าบางทีอาจจะเป็นของมั่นอะไรประมาณนี้เลยก็ได้นะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยนะ Nine of Cups นะคะนะคุณอาจจะกำลังคุยอยู่กับคนที่ค่อนข้างนิสัยน่ารักอะ่ะคือคุยไปแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยเขาห่วงใยเรานะเหมือนแบบเหมือนเป็นเพื่อนเหมือนเป็นพี่น้องที่แบบรู้จักกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะบรรยากาศเรื่องของความรักก็ค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ก้าวหน้ารวดเร็วปุ๊ดป๊าดอย่างใจคุณต้องการเท่าไหร่นักนะคะ ต่อมาไพ่ในภพมรณะนะคะ เรื่องของสุขภาพ Five of Swords แบบนี้นะคะ อาจารย์มองว่าชาวราศีกุม อย่างที่บอกไปคือต้องระวังเรื่องของสุขภาพด้วย ช่วงนี้อาจจะมีแบบอาการหลาย ๆ อย่างเนี่ยถาโถมคุณนะคะ จะรู้สึกเหมือนร่างกายเนี่ยขยับเนื้อขยับตัวไม่ค่อยได้บางครั้งนะคะ อาจจะมีอาการที่เกิดเป็นอาการต่อเนื่องจากระบบประสาท หรือว่าเรื่องของความดันโลหิตนะคะนะเรื่องของโรคลมอะไรต่าง ๆ นะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณจะค่อนข้างอ่อนแอง่ายนะคนราศีกุม ดังนั้นไม่ว่าคุณจะฉีดวัคซีนแล้วหรือยังไม่ฉีดก็ตามช่วงนี้จะต้อง ระมัดระวังนะคะมากเป็นพิเศษนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภะนะคะ Ten of Swords แบบนี้นะคะ ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่นะคะ สุขภาพของพ่อแม่พี่น้องคนที่เรานับถือนะคะนะหรือว่าช่วงนี้เจ้านายคุณอาจจะป่วยๆนะคะ บางคนทำงานบริษัทก็จะพบว่าเจ้านายคุณโดนให้ออก หรือว่าโดนย้ายกระทันหันนะคะ อาจจะพบว่างานการเสียหายจากผู้ใหญ่นะคะนะช่วงนี้อาจจะเดือดร้อนเพราะคนที่อายุมากกว่าด้วย ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานโดยตรงนะคะ King of Wands นะคะชาวราศีกุมนะคะได้ไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณมีโอกาสได้รับการโปรโมทนะคะ นะประเภทที่แบบจากไพ่ก่อนหน้านี้ที่คือเจ้านายอาจจะถูกให้ออกคุณอาจจะถูกเลื่อนขึ้นมาเสียบตำแหน่งเขาแทนก็ได้นะคะนะหรือไม่อีกทีนะคะระยะนี้เนี่ยคุณจะได้รับแรงหนุนหลังนะคะ ที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะจากผู้ใหญ่หรือจาก CEO จากเจ้าของบริษัทเลยทีเดียว จะได้ไอเดียดีๆ ในการนำมาพัฒนางานนะคะนะหรือว่าได้ลูกค้าที่เรียกว่าค่อนข้างทันสมัยนะคะ เป็นคนที่แบบ อยากให้คุณน่ะได้เสนอไอเดียใหม่ๆกับเขานะคะเขาจะเป็นคนที่แบบเปิดใจรับเต็มที่เลยนะคะดังนั้นคือ คุณไม่ต้องไปกลัวเลยว่าคุณเสนออะไรไปแล้วเขาจะปัดทิ้งนะคะเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างใจกว้างพอสมควรนะคะ สำหรับไพ่ในภพลาภะนะคะ เรื่องของโชคลาภนะคะอาจารย์มองคนเราชาวราศีกุมเนี่ยช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ อาจจะยังไม่มีโชคไม่มีลาภเข้ามาสักเท่าไหร่นักนะคะ คุณลงทุนอะไรไปเสี่ยงอะไรไปเนี่ยอาจจะ ขาดทุนน่ะบอกเลยนะคะสามดาบแบบนี้เนี่ยจะบอกว่าได้เนี่ยคงไม่ใช่ที่แล้วล่ะนะคะ ดังนั้นเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่านะ ต่อมานะคะไพ่ในภพวินาศนะคะ Five of Wands นะคะนะชาวราศีกุมสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็อย่างที่บอกไปก็คือเรื่องของความขัดแย้งกับคนรอบข้างนะคะ บางครั้งนะคะความเสียหายของชีวิตคุณนะคะนะอาจจะเกิดจากการที่แบบคือตัวคุณเองไม่ได้ทะเลาะกับเขาอะแต่ว่ามันเกิดจากความบาดหมางหรือเรื่องของแบบความขัดแย้งกันของคนรอบตัวคุณน่ะซึ่งคุณไม่ได้เกี่ยวด้วยเลยนะคะ แต่ว่าพอเขาทะเลาะกันหรือว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนั้นน่ะมันทำให้คุณน่ะเดือดร้อนไปด้วยนะคะ อันนี้ต้องระวังดีๆนะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงในช่วงเดือนตุลานี้ของชาวราศีกุมนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID นี้มาได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย